ณช่วงเวลาต่อจากนี้ไป พวกเราสาขาการตลาด นักธุรกิจในอนาคต พวกเราพร้อมจะเป็นหนึ่งในประเทศอาเซียน เราคือลาว เวียดนาม กัมพูชา คือพม่า มาเลเซียร่วมเคลื่อนไหว คืออินโดฟิลิปปินส์คือบรูไน คือเมืองไทยสิงคโปร์สร้างองค์กร
อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ มาเลเซียพม่ากัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซียอาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ เพราะบ้านเราอยู่ด้วยกันขอบรั้วชนกันเป็นบ้านพี่เมืองน้องตะวันออกเฉียงใต้เรืองรองพระอาทิตย์สีทองสาดส่องบ้านเรา เพราะบ้านเราอยู่ด้วยกันสุขทุกข์ร่วมกันแบ่งปันบรรเทา ฝนร่วงฝนแล้งก็แบ่งเบาบ้านเธอบ้านเขาเรามาช่วยเหลือกัน อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ มาเลเซียพม่ากัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซียอาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ ข้าวปลาและอาหารตั้งร้านเรียงกันผูกพันแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเราหมุนเวียนปรับเปลี่ยนเชื่อมโยงเสริมส่งแข็งแรง มาจับมือกันสร้างรั้วเพราะลมเศรษฐกิจนั้นมันพัดแรงรั้วนี้จะแข็งจะแกร่งมันอยู่ที่เราของชาวอาเซียนรวมใจ
เพราะบ้านเราอยู่ติดกัน ขอบรั้วชนกันเป็นบ้านพี่เมืองน้องตะวันออกเฉียงใต้เรืองรองพระอาทิตย์สีทองสาดส่องบ้านเรา
เพราะบ้านเราอยู่ติดกันสุขทุกข์รวมกันแบ่งปันบรรเทา ฝนร่วงฝนแล้งก็แบ่งเบาบ้านเธอบ้านเขาเรามาช่วยเหลือกัน อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ ข้าวปลาและอาหารตั้งร้านเรียงกันผูกพันแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเราหมุนเวียนปรั
เปลี่ยนเชื่อมโยงเสริมส่งแข็งแรง มาจับมือกันสร้างรั้วรั้วลงเศรษฐกิจนั้นมันพัดแรงรั้วนี้จะแข็งจะแรงมันอยู่ที่เราของชาวอาเซียนร่วมใจ มาร่วมใจ มาร่วมใจ มาเลเซียมา กัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไน ฟิลิปปินส์อินโดนีเซียอาเซียน
เสียงปรบมือดังๆครับมานี่เป็นสุดยอดอีกหนึ่งการแสดงครับ
ขอเส ครับผมสำหรับการแสดงชุดนี้นะครับก็มาจากสาขาการตลาดนะครับ และนี่คือ เอฟ บี เอ Ready to ASEAN นั่นเองครับ
ใช้เวลาในการฝึกซ้อมนี่เรียกว่าแหมทุกคนนะฮะน้องๆตั้งใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ